ไหนๆก็มาถึงวันนี้ละลองถามแม็คเทคหน่อยกันแม็คเทค
ว่า
สนใจววิจัยพัฒนารถตำรวจปะ
ได้ดิ แต่ทำดีเซลไม่ค่อยเป็นนะ
เออ
ไม่ไม่เป็นเลยเลยเลยดีกว่าดีเซลอะไม่เคย
สมมุติถามเล่นๆว่าถ้าเทอร์โบมันเอาแบบ match กลางปลายมีไหม ท้ายๆอย่างเงี้ยอ่ะ
รีชั่นเหรอ
อืม
ก็อาจจะต้องเป็น เมื่อกี้ที่บอกว่าอะไร อี ศูนย์ หนึ่งจุดเก้าใช่ป่ะ
หนึ่งจุดเก้า
modify แล้วด้วยใช่ป่ะ
ใช่เปลี่ยนแคม เอ
อ่า มี่แคม
อเทอร์โบคู่แต่ลูกแรกอาจจะเป็น
เออโทโทโบโทโบคู่ตอนนี้ใช้ของอะไรอยู่
ตอนนี้มี บี แอล อยู่ลูกหนึ่ง ลูก
จริงๆอ่ะต้องดูตอนแล้วตอนนี้ขับเป็นไง
ตอนนี้ก็ขับโอเคอยู่ boost อยู่นิดหน่อยไม่เยอะมากคือไม่
เทอร์โบใบเท่าไหร่ ลูกที่ใช้
ใบเท่าไหร่ ใบตอนนี้เป็นสี่เจ็ด
สองลูก
ลูกเดียว
อ๋อสี่เจ็ด
ลูกลูกลูกหลังเป็นใบแดง
ฮะ
ใบแดงลูกใหญ่หน่อย
คืออะไรใบแดง
เอ่อน่าจะห้าห้า เอฟ ห้าห้า
กูว่า Precision ตัวสี่เจ็ดสองแปดนะน่าจะได้อยู่
น่าจะได้ลูกหลังเนี่ย
แต่ Gen ทู ไม่ได้ต้องเป็น Gen หนึ่ง
ต้องเป็น Gen หนึ่งด้วย
ใช่เพราะ Gen ทู ใหญ่ไป Gen ทู
เพราะงั้น
มันสตาร์ทที่ห้าห้าแปด
อ๋อห้าห้าแปดแล้วลูกนั้นมันอยู่ประมาณกี่ม้า
อืม สี่ร้อยห้าสิบห้าร้อย
<laughs> รถตำรวจสี่ร้อยกว่าม้า
ไม่ไม่อันนั้นมันคือแรงแรงม้าเบนซินไงแต่ใส่ดีเซลกูว่าได้
อ่า ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็น่าเป็นอีกหนึ่งการ
ใช่
วิจัยและพัฒนา
คร่าวๆจากการคำนวณนะ
อ่าฮะ คร่าวๆเนี่ย
ใช่กูว่าได้เว้ย
อือฮึ
เออกูว่าได้กูว่าแบบ น่าจะ match
น่าจะแมทใช่ไหม
ใช่
ต้องลองดู
เทียบจากคือที่ที่กูเทียบคือกูเทียบจาก ไซส์ใบโทโบเดิมที่มึงบอก
อ่าอ่า
เออแล้ว Precision มันน่าจะไวกว่า
อ่าฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นก็มันแค่ยกลูกใส่แล้วก็ต่อน้ำมัน
ใช่
น้ำมันต้องเยอะกว่าไหมหรือต้องมีอะไรพิเศษกว่าป่ะ Precision
ไม่มีไม่มีไม่มี
ปกติเลย
ตอนนี้บูอยู่เท่าไหร่
boost อยู่สี่สิบมั้ง
อ๋อโอเค
ไม่เยอะเท่าไหร่
เออเออเออ
มัน boost ได้ถึงเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบใช่ไหม เพราะฉะนั้น แม็กเทคบอกเดี๋ยวมาร่วมวิจัยพัฒนารถตำรวจ แบบไว้ภารกิจดีกว่าเนาะ ขำๆเร็วๆนี้